จบเกมครึ่งหลัง
เปิดเกมมาก็ยิงออกหลังเตะมุมเลยฮะก่อนคลองครับ จ่ายเข้ามาตรงกลาง กัปตันทีมจ่ายมาแล้วเปิ้ลมาแล้วไม่ได้7ยิงไปแล้วหนึ่งลูกแม่ยังช่วยสกัดไว้ได้ครับเตะทิ้งออกมาก่อนแล้วจะสวนกลับลูกนี้ยังไงครับทันไม่ทันน่าจะทันเลยครับ ช่วงสามตัวเร็วล็อกหลบมายิงสวนยังเซฟไม่ได้ครับโอ้โหน่าเหลือเชื่อเลยนะลูกนี้ แล้วจะมา ผ่อนเกมก่อนนะจ่ายมาสั้นๆบอลยังไม่ออกทางขวากระชากมาปาดเข้ามาก็ดักเอาไว้ก่อนครับทางด้านของกองทองแม่ ออกข้างไปครับชบาได้ทุ่ม อ้าวแล้วสนามที่3ครับมีสกอร์เกิดขึ้นนะ เป็นทางด้านของคัมแบ็คครับ ขึ้นนำเด็กสร้างไปแล้ว1-0ครับ คัมแบ็กยิงมาตรงนี้ก็ออกหลังไปครับมาดูสนาม2ฮะ ส่งหมายเลข9ลงไปครับครึ่งหลังทางด้านของชบายิงออกไปเองครับลูกนี้ สามเตะน้ำตัวขึ้นมาชบาเอาชนะก้อนคลองนะขออภัย สามารถตรงกลางตัดบอลเอาไว้ได้ครับ แต่จังหวะนี้ได้ทุ่มฮะชบา ส่วนสนามหนึ่งฮะสนาม5คนก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะ ที่ให้การสนับสนุนกับสนามของเราฮะ Thaitae CK แม่ลูกนี้ไม่ออกครับแม่ทำเป็นล้มเป็นแท็กติกครับว้าวโอ้โห ไปโดนผู้เล่นฝั่งเดียวกันออกไปครับมีการเปลี่ยนตัวเลยครับแม่ ขอมานั่งพักบ้างครับส่งหมายเลข32ครับลงไป ทีแกสำหรับผู้เล่นทีมไหนก็แล้วแต่ถ้าทำแฮตทริกได้ครับทำได้เกิน3ประตู รับไปเลยครับสนับแข้งจาก S3 นะ เรียบร้อยครับสนาม3ครับทางด้านของเด็กสร้างครับไล่ตีเสมอ comeback มาเป็น1-1ฮะ มาแล้วยังมีเวลาเหลือเยอะสำหรับทั้งสองทีม เหลืออีกประมาณถ้ามองไม่ผิดนะน่าจะอีก10 นาทีครับในครึ่งแรก comeback จะมีการเปลี่ยนตัว โอ้จังหวะนี้ฟาวล์ครับจังหวะนี้ใจเย็นๆครับไม่เอาครับไม่เล่นนะลูกอย่างนี้ ใจเย็นๆครับมีผู้ตัดสินนะ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ มีผู้ตัดสินครับ จังหวะแบบนี้ก็น่าจะเหลือคู่ครับ ขอโทษขอโพยกันนะ เอาแล้วก็สุเทพกันต่อฮะเปิดมาลูกนี้ก็ ออกหลังไปครับ โยนยาวขึ้นมาให้ผู้สาวตู้ของกองคลอง ออกหลังไปครับ มาที่เชี่ยว มาทางขวา จบ ขอบมากแล้วลูกนี้ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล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  ฮัลโหล เอาหน้าชาปา เอาว่าเปลี่ยนมาที่จานัทลองยิงอ่ะแต่วันนี้ยังไง ระวังกันด้วยนะด้านหลังไม่เอาฮะ ฟาวจังหวะนี้ชัดเจน
จังหวะนี้ฟ้า ผ่านไป7 นาทีครับสกอร์ยังอยู่ที่4-0ครับ
ตอนนี้สกอร์ก็ห่างนะเกมก็เริ่ม soft ลงไปเรื่อยๆฮะ4-0แล้วฮะ หลังเยอะนะค่อยๆเล่นกันไปฮะ
อย่าวู่วามครับที่ตัวโดนใบเหลืองใบแดงเสียตังค์ฟรีนะฮะ บอกไว้ก่อนนะครับ
จ่ายมาลูกนี้ก็สกัดออกข้างไป ที่หมายเลข17ครับทุ่มไป ในเที่ยวเปลี่ยนไปทางขวา ออกข้างไปครับจะมาได้ทุ่ม เปิดขึ้นมายังดักเอาไว้ได้ฮะ ขึ้นหลังสูงฮะ
ระวังกันด้วยฮะ
ทำได้ดีครับเกมรับ
ดีบอล
ไม่ถึงฮะ แต่บอลไม่ดีครับออกข้างไป ดูมาครับก่อนคลองโอ้โหแล้วบกเช็คให้เพื่อนนะแรงไปหน่อยครับ สนาม3ก็ยังคงเสมอกันอยู่1-1ครับช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วฮะ เดียวเปิดย้ายขึ้นมาไม่ถึงฮะ
เอมมาที่ปอม จาเอมหายจานัทมาที่เอมมาที่ปอมมา ลองยิงได้ดีฮะจังหวะนี้ได้จะบา
ไปทางขวาก็ที่หมายเลข7ทางด้าน89ก่อนคลองยูไนเต็ดนะ อ้าวแล้วโอ้โหเล่นยากครับเกือบโดนตัดไปเล่นต่อไปครับเป็นเสียงนกหวีดจากสนาม3นะฮะ มาครับมาที่หมายเลข9จ่ายมา โอ้ยแล้วยังไงครับจังหวะนี้โดนตัดฟาวล์ล้มลงไปครับ ขอโทษกันด้วยฮะ มีการเปลี่ยนตัวครับทางด้านของชบา FC ถอดแบ็คขวาออกมาฮะ ส่งหมายเลข12ลงไปฮะ มาดูฟรีคิกลูกนี้ครับ
นะฮะอาจารย์เกม สนามสองดูด้วยนะดูจังหวะสองด้วยนะฮะ สนามสองฮะ
สาม
สนามสามนะฮะ
ด้วย
ดูจังหวะสองด้วยนะผู้ตัดสิน
มาเตะขึ้นมาครับทางด้านของก่อนคลอง FC ก่อนคลองยูไนเต็ดนะ พูดผิดอยู่เรื่อย ตัวนี้อ้าวโดนได้ฟาวล์ครับขอโทษกันด้วยฮะ
การโชว์ฟาวล์จังหวะนี้ มาดูว่าจะล็อกหนีไปแบบไม่ผ่านนะแล้วทำด้านหลอกไปจังหวะนี้ ดูมาทางด้านฉบาโอ้โหแล้วสนามสองมีสกอร์สนามสามมีสกอร์ฮะ ทำแล้วฮะขึ้นนำเด็กสร้างอีกครั้งหนึ่ง
ได้ส่งเก่งๆโอ้โหยังเซฟไม่ได้ครับผู้รักษาประตูของ89ก่อนคลองยูไนเต็ดฮะ มีการเป็นตัว สบายครับจะถอดกัปตันทีมหมายเลข7ฮะ ส่งหมายเลข13ลงไปครับ มีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวรอลูกตายครับ แล้วยิงสวนมาเข้าซ้าย รับไว้ได้ครับผู้รักษาประตูแล้วจะสวนกลับมาครับนะเคี่ยวยังอ่านไว้ได้ทางขวาจ่ายสั้นๆมาเข้ากลาง จังหวะนี้ระวังกันด้วยครับ อะไรครับจะโต้กลับมาก่อนคอนซี่ก่อนคอนยูไนเต็ดนะยังไงครับตรงกลาง ทางขวามีเพื่อนเข้ามาหมายเลข7หมายเลข7ยิงยัดไปก็ติดครับมีการเปลี่ยนตัว
89ก่อนคลองนี่เคยส่งไทยเตะอยู่นะฮะตอนลีก9คนเมื่อหลายปีก่อนนะแต่ตอนนี้ก็มีนักเตะติดทีมชาติไปแล้วนะกวินนะฟุตซอลทีมชาติไทย แต่นี้ไม่เห็นนะ แล้วยิงอยู่นะกรมทางหลวงนะฮะอันนี้ก็ไม่เห็นนะ ตอนนี้ก็เป็นเยาวชนนะส่งมาเล่นกันนะในลีกใหม่ของเราในสนามใหม่ฮะเราทางด้าน89ก่อนคลองนะ แล้วก็มีเจ้าก๊อฟอีกคนนะผู้รักษาประตูฮะ ของทางด้านนานานะหรือว่าพรพลนี่เองนะ
ที่หมายเลข7ทางซ้าย หักเข้าเหลี่ยมเท้าซ้ายจ่ายไม่ถึงครับแล้วไม่สามยิงโอ้โหยังเซฟไม่ได้ครับ ผู้รักษาประตู
แล้วได้คุยในกลุ่มยัง
แล้วยิงโอ้โหแฉลบผู้เล่นของกองทองครับเข้าไปครับลูกนี้
ตุ๊กครับไอ้เหี้ย
อะไรครับจะมีแฮตทริกเกิดขึ้นหรือเปล่าฮะ ถ้ามีผู้เล่นทำแฮตทริกฮะแจ้งด้วยนะผู้ตัดสิน เราจะมีการแจกสนับแข้งครับ แฮตทริกละข้างฮะต้องยิงให้ได้6ลูกครับถึงจะได้ครบ ตอนนี้หมายเลข3แฮตทริกที่เองฮะ ผู้รักษาประตู ไปทางขวา กระชากขึ้นมาทางขวา32เข้าซ้ายยังไงครับจ่ายมาเตือนเติมมาที่หมายเลข7มาที่32ครั้งหนึ่ง และพลิกไปเองไม่ได้ครับแล้วโดนตัดบอลมา หมายเลข39 99ครับ ล็อกเข้าซ้ายมีโอกาสได้จิ้มจังหวะ2ยังไงครับลูกนี้ ถึงเข้าขวาแล้วจ่ายมาโอ้โหจ่ายไม่ดีครับบอกเข้าไป
พี่วอก็ไม่มาด้วยว่ะ
ทุ่มยาวขึ้นมา มาตรงกลางที่หมายเลข8หมายเลข8จ่ายมาเข้าซ้ายครับหมายเลข3ยิง ติดเซฟผู้รักษาประตูครับ มุมมันเหลือน้อยครับ รับไว้ได้สบายเลยครับอ้าวแล้วจังหวะนี้ เคลียร์ไม่ดีเองครับยังไงจังหวะสุดท้ายออกหลังไปฮะ เปิดมาเข้าชาร์จลูกนี้ก็ออกหลังไปครับ สนาม3ครับยังคง2-1ฮะ ใกล้จะหมดเวลาในครึ่งแรกเต็มทีแล้วครับ comeback ยังคงนำทางด้านของเด็กสร้างอยู่ตอนนี้ แล้วยิงไปก็ข้ามคานออกหลังไปฮะ แล้วแหวกขึ้นมาครับทางด้านสนาม2จ่ายเพื่อนลูกนี้ออกข้ามไปแล้วทางด้านของก่อนคลองได้ทุ่มฮะ จ่ายยัดเข้ามาแล้ววอลเล่ทันทีเลยครับข้ามคานออกไป ผู้ต่อไปก็เตรียมตัวเลยครับเหลืออีก5 นาทีแล้วตอนนี้ สนาม3ครับหมดยกเสียงสัญญาณนกหวีดครับหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ มาแล้วจ่ายมา ดูสนาม2ครับยังเหลือ5 นาที5-0นะ เข้าซ้ายแล้วได้2โอ้โหนิดเดียวครับติด นัดเชี่ยวครับยังดักเอาไว้ได้ ผู้ต่อประตูเปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ จังหวะนี้ฟาวล์ครับผู้ตัดสิน ดูด้วยฮะ มีผู้เล่นบาดเจ็บฮะ จังหวะปะทะแบบนี้ก็ระวังกันด้วยฮะ เจ็บหนักไปไม่คุ้มนะ
อยู่ในวัยเรียนทุกคนนะ สองทีมนะ
เอ้า
อสม ฝั่งทางด้านชบานี่ก็เป็นอาจารย์ส่วนใหญ่มาจากสารศาสตร์พิเทศบางบอนนะ พี่เที่ยวเป็นอาจารย์แล้วสอนอะไรพี่สอนไปปั้มมา ฮะสอนไปปั้มกับพี่เที่ยว ฮัลโหล สนใจนิดนึงฮะ ไม่สนใจยังไงฮะ
ออกข้างไปนะ แต่กองได้ทุ่มครับ อย่าเปลี่ยนตัวก่อนนะ
อันนี้เรียนอยู่ชั้นไหนฮะ
สุดมาตรงกลางครับ
ระวังกันด้วยนะว่า50-50ฮะผ่อนได้ผ่อนนะเกมมันขาดแล้วฮะหน้าศูนย์เข้าไปแล้วฮะ
โยนมาลูกนี้ก็สกัดออกข้างไปครับ
ลูกไหนไม่จำเป็นไม่ต้องเล่นนะเจ็บตัวเปล่าๆฮะไม่ได้ชิงแชมป์โลกฮะ ชิงแชมป์โลกเตะที่บ้านเลยฮะ
สุดมาแล้วลูกนี้ยังไงแล้วได้ยิงครับติดเซฟผู้สามตัวอีกแล้วหมายเลข2โดนตัดบอลไปหาแล้วครับยังไง ก่อนคอตรงกลางแล้วก็พลิกมาแล้วลูกนี้อุดศรีปล่อยให้เล่นต่อไปครับหาแล้วหมายเลข2แล้วชิปแม่จะกะเหนือยังไงครับ
ดูเพื่อนหน่อยฮะดูนักเจ็บหน่อยฮะ
โอ้ไม่บาดเจ็บครับผู้ตัดสิน ตอนนี้ก็เป็นการเตะคืนนะ กรรมการให้ทางด้านของก่อนของได้เล่นครับ แล้วได้จริงเลยครับโอ้โหผู้สาวตูปัดออกหลังไปได้ครับ เหลือเวลาไม่ถึงอีก2 นาทีครับในครึ่งหลังนะ แล้วยิงมาลูกนี้อ้าวเบาไปยังไงครับ เล่นสั้นมาทางขวาครับจ่ายมายังติด ล็อกเข้าซ้ายจ่ายมาที่หมายเลข8
อาจารย์โจมาที่เจียวเจียวจ่ายไม่ผ่านนะจังหวะนี้แล้วแฉลบออกไป ลูกมาด้านชบา ทุ่มมาหมายเลข7มาจังหวะนี้เคลียร์ผ่านไหมแต่ได้อยู่ว่าทางด้านชบา ต้น หรือต้องวะ โคตรเที่ยว ไปที่จันโจ โคตรหนีได้สวยโคตรจ่ายมาเที่ยวยิงเรียบร้อยฮะ6-0 เปลี่ยนตัวนับด้วยนะฮะ ครบสี่แล้วราชบาก่อนทองก็เปลี่ยนอีกตัวนึงนะเมื่อกี้ ก่อนทองเปลี่ยนไปอีกตัวนึงนะ แล้วก่อนทองเริ่มกันใหม่ฮะ6-0 สนามสองเจ้านุ้ยฮะไปคุยจานหนองฮะเจ้าจุดโทษนะฮะอาจารย์หนองบอกว่านอกกรอบว่าจังหวะนี้ ระวังกันด้วยฮะ ระวังกันด้วย ปีได้ก่อนทอง ยิงติด ยิงอีกทีนึงเรียบร้อยโอ้โหเอาตีไข่แตกแล้วได้ก่อนทองฮะ ตีมาเป็น1-6ฮะต่อจากหมายเลข32ฮะ ตอนที่8แล้ว เอาละ แล้วเหลือบอกลูกวิบูลย์แล้วกันนะแต่ได้ราชบาเอาชนะก่อนทองไปได้นะ